ครับเอาเก้าห้าเต็มถังครับ
มันเรียนมันสู้กับไคโดอะ
<laughs> สองร้อยสิบห้าบาท ครับ สองร้อยสิบห้าบาทเอง น้ำมันลิตรละยี่สิบสองบาท สวัสดีชาว Forza สามร้อยนะครับกับผมอมิรานนะฮะตอนนี้ก็เดินทางกลับบ้านอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองทำคลิปอ่าผมจะลองถ่ายนะไม่รู้ว่าหน้าปัดชัดหรือเปล่านะฮะตากฝนมาหน่อยนึงนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองอ่าสำหรับใครที่อยากรู้นะครับอัตราการออกตัวเนาะสำหรับเดิมๆนะฮะรถผมไม่อยู่ที่ เอ่อ อ่าไม่รวมนะครับเดี๋ยวนะ ยังไม่ชินอ่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเก้าโลนะครับ เดิมๆนะฮะของผมนี่น้ำหนักตัวอยู่ที่เก้าสิบเอ็ดโลนะครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ใต้เบาะก็ไม่มีอะไรฮะมีของจิปาถะมีกระเป๋ามี เอ่อ กล้อง GoPro นิดหน่อยนะฮะโอเคนะครับผมเปิดชิลสูงสุดด้วยนะครับ โอเคไป เรามาดูกันนะครับว่าออกตัวมันเดิมๆนะฮะ top speed ไปเลยแล้วกันเนาะ ของผมลองแล้วมันได้ร้อยสี่สิบนะฮะน้ำมันที่ผมเติมอันนี้อันนี้น้ำพึ่งเติมน้ำมันมาเต็มถังด้วยนะครับก็ เป็นแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้านะครับของปตท นี่นะฮะก็ดูอัตราการเร่งไปเนาะไหนๆก็ทำแล้วนะฮะเอา top speed ไปด้วยเลย นะครับ ก็ไม่ได้หมอบมากนะครับเพราะว่าผมกลัวไมค์มันเออลมมันเข้าไมค์นะครับ โอเคก็ประมาณนี้เนาะมันอยู่ในเขตชุมชนนะฮะ เปลืองน้ำมัน <laughs> กลัวเปลืองน้ำมันซะงั้น โอเคก็เมื่อกี้ผมเติมน้ำมันมานะฮะวันนี้วันที่สิบห้า เนาะ พฤษภาเอ้ยกรกฎาคมโอ้หลงเดือนละ นะครับก็เติมมาน้ำมันปตทอยู่ที่ตอนนี้มันยี่สิบสอง บาท ประมาณยี่สิบสองบาทต่อลิตรนะฮะที่ผมเติมมาเมื่อกี้เติมมาทั้งหมดสองร้อยสิบห้าบาทนะครับ อัตราการกินน้ำมันของผมนะฮะวันนี้ทริป A ผมจับอยู่ที่แปดสิบห้าโลนะเพราะว่าเมื่อเช้าผมรีรีกอไมจับทริปมาเนาะก็อยากรู้ว่า วันนี้ผมวิ่งอ่าไปกลับกิโลนะครับก็ตอนนี้ผมวิ่งมาแปดสิบโลสำหรับวันนี้แปดสิบห้าโลเนี่ยตอนนี้นะตอนนี้นะครับก็ เอ่อ อัตราการกินน้ำมันอยู่ที่สามสิบสองโลลิตรนะครับแต่ถ้าเป็น แต่ถ้าเป็นทริป B นะครับ อันนี้น้ำมันในถังนะครับแรงก็อยู่ที่สามร้อยเจ็ดสิบเก้าโลนะครับตอนนี้น้ำมันในถังแล้วก็ total trip B กดมันไม่ขึ้นมันต้อง อ่า นี่แหละสามสิบสองโลลิตรนะครับ เนี่ยทั้ง trip A trip B ผมวิ่งได้สามสิบสองโลลิตรนะฮะ เราชิวลงหน่อย เพราะชิวลงเนี่ย มันลมมัน ลมมันจะตีไมค์กล้องนะครับ เพราะว่าตัวตัวอะแดปเตอร์ GoPro หก ของผมเนี่ย ถ้าใครใช้ GoPro น่าจะรู้นะครับ เดี๋ยวขึ้นดีกว่า เพราะว่าตั้งแต่ GoPro ห้า ขึ้นไปเนาะ มันต้องเสียบอะแดปเตอร์แยกข้างนอก เพราะว่าถ้าเอาไมค์เสียบผ่านกล้องเลยเนี่ย มัน GoPro มันจะไม่เจอไมค์ครับ แล้วก็ลองใช้อะแดปเตอร์ยี่ห้ออื่น มันก็ไม่เห็นเหมือนกันนะ ผมเลยต้อง ต้องลงทุนนะฮะ ซื้อของของมันอะ สองพันสอง มั้งตอนนั้น <laughs> มันแล้วแต่ร้านนะ บางคนก็ สองพันสาม ผมได้มา สองพันสอง นะฮะ ก็มันต้องต่อสายข้างนอกเนาะ มันเพราะว่าตัวอะแดปเตอร์สายอะแดปเตอร์มันไม่ได้ยาวนะครับ นี่ผมก็ลอดไมค์มาใต้หมวกทีนี้อะแดปเตอร์ GoPro อ่ะมัน มันอยู่ภายนอกเนาะ ถ้าลมตีมันจะมีเสียงเหมือนแบบ ลมพัดอ่ะ อ่า มันจะทำให้ ลำโพงผู้ชมทางบ้านนะฮะ แตกได้นะฮะ ผมก็เลยก้มหน่อยเมื่อกี้ตอนอัดนะ ไม่ได้หมอบนะฮะ มัน นิดหน่อยเพราะว่าผมเอากล้องลงใต้คางเดี๋ยวดูในกล้องไอ้ดูในกระจก ข้างก็ได้ น่าจะเห็นอยู่มั้งนี่นะฮะ เพราะว่า GoPro มันมี texture ในการเอ่อกลับภาพเองนะครับ ถ้าถ้ากล้องมันกลับหัวมันก็จะตั้งภาพมาให้เหมือนโทรศัพท์ อ่า นะครับ โอเค เดี๋ยวจะแวะเซเว่นหน่อยนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะฮะ ไม่มีอะไรครับ ก็จะมาถ่ายเอ่อ อัตราการเร่งออกตัวให้ดูเนาะสำหรับรถเดิมๆนะฮะ ลมยางผมเติมหน้ายี่สิบเก้าหลังสามสิบสองนะครับ โอเค เมื่อกี้ดีหน่อยช่วงนั้นถนนแห้งนะฮะ อันนี้ถนนเปียกอีกแล้ว นะครับ ก็ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยนะฮะ ชอบก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืม ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ ถึงคลิปมันจะลงไม่เป็น อะไรอะ คลิปมันอาจจะลงไม่เป็น เป็นประจำ <laughs> วันไหนมีคลิปก็ลงวันไหนไม่มีก็ไม่ลงนะฮะ โอเค บางวันก็ลงทีสองคลิปนะครับ <laughs> โอเค ถึงเซเว่นแล้ว เดี๋ยวแวะซื้อนมให้ลูกสาวหน่อยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณครับ